ภาคีชี้เป้า
ว้าว วันนี้เราอยู่กันที่ Nut Card แล้วแน่นอน มี
การ์ดของใหม่ออกมาที่เราไม่คิดว่ามันจะออก
ช่วงนี้การ์ดใหม่เยอะมากนะ
ใช่ครับ
มีทั้งแบบ
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนเดี๋ยวกันดั้มก็จะมา
ใช่
คุกกี้รันก็จะมาเรียกว่าช่วงนี้วงการการ์ด
ถูกต้อง
การ์ดเกมคึกคักแล้ววันนี้นะครับผมนี่คือการ์ด
คึกคักคึกคักคึกคัก Genshin Impact หรือถ้าในเกมมันจะเรียกเกมกลเจ็ดอัจฉริยะมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ๋อมันล้อยูกิเหรอ
ล้อมันล้อมันล้อ
คือมันเคยเป็นการ์ดที่ให้เล่นในเกมมาก่อน
ใช่
แล้วดันผลิตมาเป็นการ์ดจริง
ใช่วิธีเล่นเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีเซตลูกเต๋าเดี๋ยวลูกเต๋ามันจะออกมาเพราะเกมต้องใช้ลูกเต๋าของมันด้วย
ต้องยอม เออ อ๋อเหรอแต่อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือแบบต้องใช้อะไร
ใช่มันจะมีลูกเต๋าเฉพาะ
ลูกเต๋าอื่นแบบ
ก็ใช้ลูกเต๋าอื่นแทนไปก่อนน่า
ดีหก ดีหก
ไม่แน่ใจว่าใช้ ดี หก หรือ ดี แปด หรือ ดี สิบ
อ๋อเหรอ
เออเดี๋ยวต้องไปถามน้องเขาแต่ตอนนี้เรารอลูกเต๋าแต่มีการ์ดแล้ว
เออ เปิดไปก่อน อันนี้ยกบล็อกเนี่ยบล็อกขนาดนี้
อ่า
พันสองห้าสิบจ้ะ
ถูกต้อง
คุณจ๋าแต่ว่าอันเนี้ยเขามีซองปีกให้นะ
ถูกต้อง
แต่ว่าซองปีกอ่ะจะแพงหน่อย
อ่า
ตกซองละร้อย
ใช่
ซึ่งถ้าผมแนะนำเนี่ยบล็อกหนึ่งมันจะมีสิบแปดซองใช่ไหม
ใช่
ถ้าคุณซื้อปีกเนี่ยคุณจะเสียเงินหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยบาทเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดคุณแบบไม่อยากยกบล็อกแต่อยากชิมลาง
อ่า อ่า
อยากวัดดวงว่าในซองมีอะไร ก็เปิดได้ซองซิงเกิลเนี้ย แต่มันแพงไง แต่ก็เลยแนะนำว่าแบบเฮ้ย
ใช่ เปิดบล็อกดีกว่า
บล็อกดีกว่า
แต่ถ้าใครอยากเล่น มันมี starter deck มีให้ทั้งหมดแปดแบบ
อืม
ซึ่งข้างในก็จะมาอย่างละหนึ่งใบแบบเขาเรียกอะไรครบเล่นได้
ถ้าจะให้เล่นได้จริงๆ ก็คือต้องซื้อ starter deck สองกล่อง
สองกล่อง ใช่เพราะมันใส่ได้อย่างละสอง
แต่การ์ดมันจะกือๆทั่วไป
เอ่อมันมันจะเป็น rarity แบบระดับศูนย์นะเขาเรียกว่าศูนย์ดาว
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยมันสูงสุดที่สี่ดาวและสี่ดาวมันจะเป็นแบบ full art มีฟอยล์แบบโคตรสวย
สี่ดาวเนี่ย ใน eBay เห็นเขาบอกว่าขายกันได้ ห้าพัน เลยนะ
ใช
แล้วในบล็อกหนึ่งเนี่ยจะมี
่
สาม ดาวอยู่ สี่ ห้าใบ แต่ สี่ดาวเนี่ยไม่การันตี
อ่า
เอาเป็นว่าถ้าได้อะรวย
ใช่ ถูก
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้การ์ดเป็นภาษาจีนนะ
อืม
อาจจะต้องอาศัยความเข้าใจเดิมที่กับคนที่เคยเล่นเกมมานิดหน่อยนะครับถึงจะเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนอยู่แล้วเนี่ย
ถูกต้องครับ อืม
น่าจะเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดให้ดูเปิดเลยดีกว่า
เอาล่ะครับ ก่อนจะไปดูการ์ดเกนชินของแท้นะครับ ขอฝากโปรโมชั่นดีๆจาก Advice เช่นเคยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งซื้อคอม ซื้อ พี ซี มาจาก Advice นะฮะ แล้วก็ลองใช้โค้ดส่วนลดตัวเองดู เฮ้ย มันว้าวเหมือนกันนะ โค้ดส่วนลดเนี่ยมันช่วยลดได้เยอะ สมมติว่าผมซื้อคอมตัวนี้นะครับ นี่ๆๆแล้วลองกรอกโค้ด necross ดู เห็นไหมลดไปตั้ง สองพัน กว่าบาท ประหยัดไปได้เพียบเลยจริงๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะประกอบคอมนะครับ คอมชุดคอมอะไร ก็ลองมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท advice ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้ ลองเลือกสเปค เลือกของที่ถูกใจปรับนู่นปรับนี่ ก่อนกดชำระเงินคุณก็ใส่โค้ด necross แค่นี้คุณก็ได้ส่วนลดแล้วยังไงก็ขอฝาก Advice ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ เพราะว่าเขาคือศูนย์รวมสมาร์ทโฟน ไอ ที จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว สุดยอดไปเลย
เราจะเริ่มจากบล็อกของซาโตชิก่อน อันนี้คือเขาคัดสรรมากับมือซองหนึ่งมีกี่ใบมาดูเร็วทุกคน
เฮ้ยมันฟอยล์เลยว่ะเปิดมามันฟอยล์เลยว่ะ
ทุเรียนเชิญลำ
เฮ้ยหนิงกวงจริง
เฮ้ยอาร์ตได้หนิงกวงแล้วว่ะแต่นี่มันกี่ดาวอ่ะมันดูดาวไงอ่ะ
เออมันดูมันดูดาวยังไงอ่ะสามป่ะอันนี้สามป่ะเพราะว่ามันเป็น
ดาวมันดูไงฮะ
นะครับ
ดาวมันดูยังไงอ่ะ
ดูตรงมุมมุมมุมตรงนี้ครับผม
อ๋อเลขสาม
มุมซ้ายครับไอ้มันจะเขียนเป็นเลเวลครับ การ์ดมันจะมีสี่เลเวลซึ่งสี่มันจะเป็นเลเวลสูงสุดสามจะเป็นรองลงมาเท่ากับว่าคล้ายๆ super rare
ไม่แล้วนี่คืออะไรอันนี้คือสาม
สาม อันนี้สาม
สาม
อ๋อโอเค
มันจะมีเลขอยู่ มันจะ
อุ้ย
เฮ้ย
นูนๆออกมา
สามมันมาใบที่สองเลยเหรอวะ
เออนั่นดิ
อ๋ออันนี้เลเวลสองธนู
เฮ้ยแล้วมันฟอยล์รัวๆเลยว่ะ มันฟอยล์รัวๆเอ้ยมันฟอยล์ทุกใบเลยว่ะเฮ้ย
พอทุกใบครับ
โอ้สมเป็นการ์ดจีนฟอยทุกใบพี่
เฮ้ยมันฟอยล์ทุกใบจริง
เช็ดเคนี่เลเวลหนึ่ง
อ่า
อันนี้คือโคมไฟในถนนแห่งหนึ่ง
หมดแล้วเออ
อันนี้เป็นโทเค็น
หกใบ
ซองหนึ่งมีหกใบ
ซองละหกใบฟอยล์ล้วน
มาเลยผมเป็นแผนกตัดดีกว่า
เออเฮ้ยลิซ่ามา ลิซ่ามาแต่อันนี้เป็นแบบอ่าหนึ่งดาวนะครับ
เลเวลหนึ่ง เลเวลกือกือ
ใช่ หนึ่งดาวเนี่ยมันจะเป็นฟอยล์แต่ว่ามีกรอบแต่ถ้าศูนย์อ่ะมันจะเป็น full art แต่ไม่มีกรอบแต่ว่าไม่ฟอยล์
อ่า ย้ำอีกทีว่ามันคือไอ้นี่ภาษาจีนนะครับ
เออ คุณข้างหลังดูดิ
เออขนาดหลังการ์ดยังสวยเลยฮะ
ข้างหลังเขาทำ layer เลย เออเขาทำ
สมเป็นการ์ดจีนจริงๆฟอย
layer เลยเออแล้วนี่ดูให้ดู
ฟอยมึงเวอร์จัดเลย
ผมลืมดูลืมให้ดูข้างหน้าเป็นงี้ฮะ ข้างหลังเป็นตัวละคร
เอ้า เอ้าอย่างนี้มันก็รู้อะดิ
เพราะว่ามันวางตั้งแต่แรกแล้วมันวางลอยปุ๊บ
อ๋อคือว่าคือคือตัวละครจะไม่ได้อยู่ในกองเนาะ
เออ ใช่ใช่มันจะไม่ได้อยู่ในกองเนี่ยนะ เอ
นี่อาหารมื้ออาหารของคุณ
อ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟอ่ะไปมอน
อุ้ยอันนี้ก็อาหารเหมือนกัน
อาหารฉุกเฉิน ไปมอนนี่มีสามเลเวลนะปกติ
อันนี้อะไรอ่ะ Energy เหรอ
เอออันนี้น่าเป็นโทเค็น ปกติเออเนี่ยเนี่ยเป็นโทเค็นน่าจะใช่ปกติการพวกนี้มันจะมีแค่ประมาณหนึ่งสองดาวอะไรอย่างงี้ยกเว้นไปมอนมีสาม
อ่า
เพราะเป็นอาหาร
โหเพลินเพลิน
เออ
เพลินสุด
หุย เวลาแกะซองที่มันได้ฟอยล์หมดเลยนี่มันเพลินดีว่ะ มันรู้สึกแบบใบไหนก็มีมูลค่า เนี่ย
อันนี้คือขวานฟ้าหน้าดำ
เออ
เฮ้ย
อ้าวซิงหลิง
สองดาวหูสองดาวเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เออเอออ่ะเทียบเทียบให้ดู
คุณดูดิอย่างกับแบบลิเกชายา เนี่ยความปิ๊งเนี่ย
เออ
ลิเกชายา
เนี่ยอันนี้หนึ่งดาวจะเป็นอย่างนี้เห็นนะมันแตกต่างกันนะหนึ่งดาวมีขอบ
เออแต่ว่าสองสองดาวคือจะมี glitter มาหน่อยนึง
อ่า
ส่วนสามดาวก็จะเป็น
อ่าแล้วก็เป็น
full art
อันนี้นี่นี่อย่างนี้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 
เออนี่นี่เวลหนึ่งสองสามนี่นะฮะ
อ่า สี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ่า จะได้หรือเปล่าไม่รู้
สี่ดาวเดี๋ยวรอแป๊บนึงอืมได้ดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าจะไม่เห็นบิงบิงเดี๋ยวผมสั่นกล้องให้นะว่าเห็นบิงบิงแล้วแบบ
โอ้ย <laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
อ่ะ character ผมแยกไว้เฮ้ยแต่ซองหนึ่งมันให้ character มารัวๆเลยว่ะ
เออ
โอเคอันนี้น่าโทเค็นหรือเปล่าออกการธรรมดาอ่ะ
เฮ้ยดาบดาบอันนี้ดาบของใคร
ดาบดาบแบบสามดาวอะโง่ๆอะเออ
อ๋อดาบทั่วไป
เออดาบทั่วไปถ้าจำไม่ผิด เอออันนี้เหมือนอันสุดท้ายจะเป็นโทเค็นนะเพราะข้างหลังเขาเป็นอย่างเงี้ยหมดเลยนะ
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
เป็นตัวมันเองอะหรือเป็นไอ้นี่วะเป็นมอนวะจำไม่ได้ไอ้นี่น้องไม้ขีดไฟแอมเบอร์ ต่อไปนะเป็น character นะครับชิงโอ้โห
หนึ่งดาวครับผมน้องน้ำแข็ง
ชงหวิน เออไอติมไอ้นี่น้อยติมแล้วน้อยติม ไปครับเฮ้ยอันนี้ดาบห้าดาว ดาบห้าดาว
โอ้
หุยอันนี้มันสวยจังอ๋อนี่สองดาวอันนี้นี่นี่
สองดาวสองดาว
พวก item พวกการ์ด spell ที่เป็นสองดาวมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ย
เออ
สวยสวยนะ แค่สองดาวก็สวยละสำหรับผมอะ
มัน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 เส้นขั้นตรงกลางสั้นๆระหว่างลิเกกับสวยอะมึง
ใช่
เออ
อ่าโทเค็นก็เป็นอย่างนี้นะ
เออ โทโทเค็นก็คือเป็นธาตุธาตุของมัน
อืม
เปิดมาด้วยธาตุน้ำ
โมนาขอโมนาสี่ดาวไปหนึ่งสองฟุบ อ่าซูโคส
หนึ่งดาวพอ
เออเอาไปเล่นเอาไปเล่นไงหนึ่งดาวมันเล่นได้เหมือนกัน
เอาเยอะ เฮ้ยอันนี้สองดาวเนี่ย
เฮ้ย
สองดาวเขาจะเป็น glitter นี่ก็สองดาว
เออ เฮ้ย
ไอ้นี่เวลหนึ่งนี่
หนึ่งดาวเอาไป อ่านี่ทกโทเค็นใช่ไหมนะข้างหลังก็เป็นอย่างนี้
อันนี้หนึ่ง อ่าใบสุดท้ายเป็นโทเค็นเนาะ
ขอสี่ดาวไปหนึ่งสองฟุบ
เฮ้ยสองดาว
อ่า โมนาโมนาอ่าโมนาได้ใช้โมนาผมได้เล่นนะ
อ่า
เฮ้ยการมันสวยว่ะ
สวยสวยใช้ได้
เอออยากให้เป็นภาษาอังกฤษเลยอะเนี่ยนะ สวยเลยอะ
ค่อยๆทำ
หุยอันนี้ผมรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังไหม
อันนี้เด็กหน้าเมือง
เออที่โดนยิงนกทุกวัน หนึ่งสองสามฟึบเคอร์ฉิงกี่ดาวอ่ะสองดาวป่ะโอเค
โอ้เรียบร้อยสองดาว
โอเค
เอา
เฮ้ยนี่มันได้ character ทุกซองจริงว่ะ
อันนี้นี่พี่อะไรเนี่ยรถเหล็กไหลเหรอ
ช่างตีดาบเออรถเหล็กไหลโหโยโคโยกังเลย แม่งไปโยกังได้ไงวะ
<laughs>
อ่า อันนี้อันนี้เอ่อโรซาเลีย อยากได้ว่ะอ่านโทเค็นอ่ะ
อ่าโทเค็นครับ หุย
ไหนสี่ดาววะ
สี่ดาวหน้าตาเป็นอย่างไรหนอ
หุ้ยแต่สามดาวเพิ่งมาใบเดียวเองนะ อันนี้อันนี้หนังสือหนังสือที่ผมใช้เคยใช้อ่ะ
เห็นเขาบอกว่าบล็อกหนึ่งจะมี สี่ซาห้าใบเออ
สามสี่ห้าใบเออฟึบโอ้โหเสียงหลิงซ้ำ
ไม่เป็นไร
อันนี้ดาวเดียวปะดาวเดียวโห
ได้ใช้ดาวเดียว
โห
อุ้ยตัวอันนี้ซองเกลือนี่ดาวเดียวเพียบเลยอันนี้ไข่ดาวแห่งสวรรค์เอาไปสองดาว
เออ
แม่งไข่ดาวมาทำมาซะสวย
เออ อันนี้ artifact
อันนี้คือไฟ
เออโทเค็นนะ
ไฟลามทุ่งของบุ้งหลงเหลง
เออ
ทำไมโทเค็นมันมีหลายหน้าตาจังวะ
ตามธาตุละมั้ง ตามธาตุ
กูยังไม่เห็นแม่งซ้ำกันสักอันเลยมีนกมีหุ้ยอันนี้ใบแรกสวยมากค่ะอุ้ยนี่ขนาด้ดาวเดียวนะเนี่ย
โอ เออ
มาต้าช่วยสามดาวต้องมาแล้วไอ้หนุ่มโอ้ไม่ใช
อายากะวะอายากะ
่
ปึ้งอ่านี่นี่ไปหุยอันนี้สวยจัง สวยจัง
อุ้ยนี่เบ่งกล้ามเติมน้ำแล้วแข็งแกร่ง อันนี้ธาตุอะไรเนี่ยธาตุธาตุลมธาตุไฟฟ้าอ๋อ
อันนี้ธาตุธาตุไฟฟ้าอันนี้ไฟฟ้าใช่ เฮ้ยโทเค็นเป็นไอ้นี่เป็นไอหมีเซียงหลิง
อุ้ย
ออกมาเยอะไงแบบเออเอาไปเลย
นี่
ไอใบพวกเนี้ยที่หลังเป็นอย่างเงี้ยเผื่อใครแบบอยากไปใส่เคสโทรศัพท์มันใส่ได้นะ
ใช่
อืมใส่ได้
มัน ที่ประเทศไทยมีหมีเนยเกนชินมีหมีพริกอันนี้สามดาวต้องมาแล้วเพื่อน
เออนั่นดิ
ซองที่เท่าไหร่แล้ววะ
อ๋อฮะเขาบอกอันนี้สามดาว
ใช่เหรอ
เออว่า
ว่าให้ชาวบ้านเอนี่มึงมีตัวเทียบพอดีเลย ชาวบ้านเอสามดาวโหน้ำตากูจะไหล
โอ้ยเออ น้องเขาถึงเดินเข้ามาเลยนะบอกว่าพี่อันนี้สามดาว
กูนึกว่ามีแต่ตัวละคร
ไม่ไม่แล้วความ ความฮาคือแบบแล้วได้กับใครไม่ได้ได้ชาวบ้านเอ
ได้ชาวบ้านเอ
เออ
โอ้โหพ่อครัวโมนาซ้ำอีกแล้วอ่ะ
อันนี้ ดาวเดียวอีกด้วยอ่ะกูต้องเช็คดาวแล้วอันนี้ลม
โมนาซ้ำ เอออารมณ์ลม
สองดาว ธนูหนึ่งดาว
อ่ะ ฟึบฟึบ ลมลมฟึบฟึบอันนี้น่าจะประตูดิ่งกวง
เนี่ยมันมีโทเค็นแบบเยอะมากเลย
เออ
มันไม่ซ้ำเลยนะมึงมันเป็นธาตุแน่เหรอวะ
นั่นดิ
มันมันจะออกมาตาม skill ของตัวละครนะครับผม
อ๋
อ๋อเหรอ
ถ้าถ้า
อ
ในเกมมันจะมี skill เสกของอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเสกมา
อ่าอ่าอ่า
อ๋
เรื่อยๆ
อ๋อมันคือเหมือนโทเค็นของ
อ
skill ตัวละคร
นี่
อันนี้หนิงกวงนี่
อันนี้น้องกกขาขาวกับหมอกศิลธรรม
และกูชอบตัวนี้มากเลยนะกูชอบเจ้าเมืองนี้มาก
อ่า สาม
ฟึบ
หนึ่ง
โอ้โหแล้วเป็นไอ้นี่ด้วยนะเป็นแบบมันเป็นตัวเล่นนะอันนี้เป็น character เออแต่เป็นบอสในเกม
เจ้าเจ้าชูไก่แจ้ เฮียอะไรวะไก่แล้วเหรอ
ใช่ไก่นั่นแหละ
เฮ้ยสามดาวไอ้หนุ่ม
โอ้ท่าน้ำ อันนี้มันมันคือเต่าน้ำใช่ไหมคือเต่าน้ำ
สามดาว
เฮ้ยแต่สวยนะ
สวย
พอเป็นสามดาวเป็นอะไรก็ได้อะสวยหมดเลยอะ
มันมีความนูนอ่ะ
อืม
เออ
สองดาวเฮ้ยเท่ากับคุณบล็อกนี้คุณออกสามดาวมาสามนะ
นั่นดิอันนี้แฟก
ตัวละครตัวละครสามดาวคุณมีแค่หนึ่งเท่านั้น
เออทำไมมันเศร้าจังวะ
เรียกว่าเป็นบล็อกอับโชค
เฮ้ยคุณไม่นับชาวบ้านเอเป็นตัวละครเหรอ
ไม่นับละกันแม่งเอามาเล่นไม่ได้ด้วย
เอ่อเอ็น พีซีอ่ะ เอ็น พี ซี แล้วแบบแม่งไม่เด่นด้วยอ่ะ นี่มาแล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะกบด้วยสี่ดาวเว้ย
เออ
คอยดู
ขนมเฉาก๊วยรากบัว
หนึ่งสองฟึบนี่
เฮ้ย
เฮ้
ไง
นี่ไง
บอก
สาม
ยมาแล
แล้
ดา
้
ว
วน้องไอติม
ว
กูละเหนื่อยใจเลย
แต่ไอไอติมในเกมมัน
อุ้ยได้สี่ดาวก็โอเคแล้ว
มันไม่ใช่ตัวแรงเอสดิใช่ป่ะมันตัวแบบ
ไอไอติมมันเป็นตัวแรงเอแต่ว่าได้ใช้ช่วงนึง
ตัว ช่วงแรก
ช่วงแรกอืม
ถ้าสี่ดาวมันจะเป็น
เออ
art พิเศษ
เออถ้าสี่ดาวอาจจะเปลี่ยน
มันจะเป็น art ปล่อยท่าไม้ตาย
อันนี้สองดาว
อ่าอันนี้คฤหัสถ์ทายาทนะครับ
เอออ่ะธาตุลม
เอาจริงนะหมดแล้วนะถ้า
โทเค็นไฟฟ้า
ถ้าเกิดตามนี้คือ เหลืออีกหกซองเนี่ยก็คือหมดแล้วสามดาวถ้าเกิดโชคดีอาจจะมีแบบบวกบวก
ไม่มีทาง ไม่มีทางอันเนี้ยเดี๋ยวได้เชื่อกู
มาแล้วอันนี้ชาวบ้านบี
ฟึบ อ่าคอเลอ่ะ
หนึ่งดาว สองดาว
อุ้ยโคโคมิน่ารักจัง
อ่าธนูหนึ่งดาวไป
ธนูอ่าธนูเย่หลานอืม
หนึ่งดาวไปโหจิ้งหรีดร้องดัง
เออดังจริงว่ะอ่ะโทเค็นอีกแล้วเห็นนะ
เออโทเค็นมันไม่เคยซ้ำกันเลยว่ะมันมีโทเค็นประมาณพันล้านแบบอ่ะ
โทเค็นแม่งเยอะมากโทเค็นแม่งเยอะมาก อ้าวแล้วถ้า
คุณต้องซื้อประมาณพันล้านแบบ
แล้วถ้าเกิดกูได้โทเค็นไม่ครบอ่ะ แล้วจะเล่นได้ไหมอ่ะ ใน deck หนึ่ง
นั่นเด
มาฟึบเฮ้ยบาบาร่าบาบาร่ากี่ดาวอ่ะ
อ่า
สองดาวสองดาวเออ
นี่กำลังเต้นเพลงปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
อืม
นักบวชนะ
นี่อ่ะชาวบ้านเอเขารักมึงเงี้ย
มาอีกแล้วตามมาหลอกหลอน
เออแล้วชาวบ้านสองดาวด้วยอันนี้
เออมึงได้ครบแล้วเนี่ย
เออ
โอ้โหชาวบ้านกูได้ทุกระดับเลย
นี่ทุกระดับประทับใจ
เอออันนี้โทเค็นน้ำเอ้ยโมนาน่า
นี
อุ้ยภา
่
รัก
พสวย
พลังเวทด็อกเตอร์สเตรนจ์
ท่าเวท
เอออันนี้อันนี้
เฮ้ยโทเค็นนี้ก็เฟี้ยว
อันนี้โทเค็นของโมนานะครับนี่น่า
น่ารัก
อ่า
รัก
เออ
เป็นโมนาเอ้ยเหลือสี่ซองว่ะ
โมนากับลิซ่าเป็นเพื่อนกัน
อ๋อก็เลยรวมเป็นโมนาลิซา ใบนี้แหละหนึ่งสองฟุบ
ปึ๊บโอ้โหหนึ่ง
โอ้โห ไฮโดท่านไฮโดโคตรกือเลย อันนี้ธาตุอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้สามดาว
สามดาวว่ะเฮ้ยได้สามดาวแถมนี่ ได้สามดาวถึงห้าใบเลยทีเดียว
แต่แม่งเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นธาตุดินอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้สี่ดาวหมดหวังละอาร์ต
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาแทนที่หนึ่งดาวเขาบอกมันจะแทนที่หนึ่งดาวเว้ย
หมดแล้ว
เอออันนี้อันนี้โทเค็นไฟฟ้านะครับฟิ้งฟิ้งนี่ สามซอง
อันนี้สามซองสุดท้ายก็ก็จะเงียบหน่อยนะฮะคุณผู้ชมมันก็จะแบบจิ้งหรีดมันก็จะร้องหน่อย
มึงรอดูเลย ไม่เงียบเดี๋ยวมันมีอีกเชื่อกู
ไม่มีแล้วนี่เนี่ยมีแพนด้าเขาว่าน่ารักทานุกิพ่นไฟ
เออ เฮ้ยอายากะสองดาว ได้ใช้ได้ใช้ได้เล่น ใบ อันนี้เฮ้ยการพลังโนเอลสองดาวสวยว่ะ การพลังสองดาวแม่งก็สวยแล้วอันนี้ artifact นะครับ
ฟอยล์มันเวอร์เวลาจีนมันทำการ์ดอ่ะ
ใช่ อันนี้โทเค็นกันยูนี่โทเค็นกันยู
อ่า
อ่ะเหลือสองซองว่ะ
กานิวกานิวฮะ
ฮะอ๋อไอชงหวินเมื่อกี้ไงสี่ดาว
สี่ดาว
ฮะ
เนี่ยสี่ดาวน้อยติมเนี่ยสี่ดาว
อ้าวสี่นี่หว่า
ก็ตอนแรกก็ตอนแรกกูบอกสี่แต่มึงบอกสามกูก็เลยบอกอ๋อเราสามเหรอ
อ๋อนี่สี่ดาวเหรอเนี่ย
โอ้ ตายแล้ว ผมผมนึกว่าพวกพี่รู้แล้ว
ไม่รู้
เอาก็เมื่อกี้เขาบอกสี่
เออทำไมกูเห็นสามดาววะ
ภาพมันซ้อนภาพมันซ้อน
ถ้าสี่ดาวมันจะเป็น art foil ท่าไม้
อ๋อนี่ไงคุณอ้าวงี้ก็แพงดิ
เออว่ะ เฮ้ยแต่ตัวนี้
ตัวนี้แล้วแต่ตัวครับสี่ดาว
เออตัวนี้แล้วแต่ตัว
อ๋อแสดงว่าตัวนี้กือ
ไม่ไม่ใช่ไทยกูอะตัวเนี้ยแต่มันได้ใช้นะ
ๆมันเป็นตัวผู้มันก็ราคาไม่แพงแล้วมึง
เออ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยแพงนี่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 
เฮ้ยนี่ไงนี่ผู้นี่ตัวผู้แพง
อันนี้ตัวผู้แบบโหสีอ๋อนี่ไงพี่พี่ตู้พี่ตู้
ดิเลกไงดิเลก เออนี่พี่โต้
ตู้ดิเลก
มันอาจจะแบบขึ้นอยู่กับความเก่งด้วยละมั้ง
เออนี่ไงดูสีดิ ความร้อนแรงมันผิดกันไอ้น้อง นะแม้จะสี่ดาวเหมือนกันแต่ความร้อนแรงมันผิดกัน
ไฟชนะน้ำแข็งด้วย
ไม่แต่ทำไมกูมองเห็นเป็นสามดาวได้วะ ฟอยมันหักเหคุณ
เอาเออเออเลขมันใกล้ๆกันเลขมัน
เออ ฟอยมัน
สังเกต
ใกล้ๆกัน
หักเห
ว่าสี่ดาวเป็นไงขอบมันจะทอง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปใส่เอฟเฟกต์เสียงตื้อตื้อให้มันหน่อย
หนึ่งสองฟึบนี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
บอกแล้ว
สามดาว
ปึ๊บ โอ้โหตัวไฟโง่ๆนะครับแต่เป็นตัวเล่นนะใบที่สองมันก็เป็นตัวเล่นนะ
อุ้ยเหงาเลย
เออ artifact ไฟฟ้า ลูกเต๋า อันนี้เอาโทเค็นใครวะหน้าโทเค็นพี่ตู้มั้ง อ่ะซองสุดท้าย
ไม่แต่คุณคุ้มแล้วไง
เออมีสี่ดาว
คุณคุ้มแล้วเพราะว่าคุณได้สี่ดาวคุณคุณคุ้มแล้วนะอย่างน้อยๆแบบอย่างขายไม่ได้ก็พันหนึ่งอะ
อันนี้ไงดิเลกมาแล้วครับ
เออเออไม่เห็นพี่ตู้เลยว่ะ
ธรรมดา เนี่ยได้ละ
นี่อะไรครับเนี่ยผีสิง
เออผีของน้องหัวไอไม่ใช่หัวหัวหูเต๋า เอออ่ะนี่แฟกน้ำแข็ง
นี่มงกุฎดอกส้ม
ดาวโทเค็นกบอันนี้โทเค็นของไฮโด
กูไม่กูไม่เห็นโทเค็นแม่งซ้ำกันสัก สักอันเลย
เออว่ะ ทำไมโทเค็นมัน มันแบบไม่ซ้ำเลยวะ
เออกู
เฮ้ยแต่เปิดมามันไม่ซ้ำไม่ไม่หือไม่อือเท่าไหร่นะเอาจริงแบบ
ตัวละครแม่งยังซ้ำกว่าโทเค็นอีกอะเอาจริงๆนี่มันการ์ดอะไรครับเนี่ยโทษทีนี่ต่อไปตาผม
อ่า
อันเนี้ยต้องมีห้าดาวอันนี้คือกอดนี้เพื่อคุณ เริ่มมาซองแรกก็อับเฉาเลยหนึ่งดาวมาเลยค่ะ
อ่า เฮ้ยมันเพิ่งเริ่มไงเพิ่งเริ่มต้น
ไอ้ไฟสองดาวค่ะ เอ้ย โอ้โหเอานี้นะกูว่ากูสู้ไม่ได้ละ
เฮ้ยมันเพิ่งเริ่มมีอิ๋วเชื่อกูกูอะสัมผัสได้ว่าบล็อกเนี้ยมึงจะมีสี่ดาวที่แบบ
ตัวดังด้วยตัวดัง
อืม
ผมบอกเลยตอนนี้ต้องแบบ ใบละหมื่นอย่างต่ำอันนี้น้องกกขาขาวคนเดิม
อ่า
หนึ่งดาวมาอีกแล้วค่ะน้องกระสือกระพือปีก
เฮ้ย คูโจคูโจคูโจ
คุโจ
เออโจทาโร่คูโจโจทาโร่
ไอ้ ชาวบ้านหน้าเด็กหน้าเมืองยิงนกตกปลาสองดาว นี่น้องกกขาสองดาวอะไรอ่ะซองนี้แม่งมีกกขาสองอัน กูงงไปหมด
สองซองมึงได้มึงได้เริ่มได้ใบซ้ำแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ภูมันเยอะเหมือนกันนะ
โอ้โห ทำไมเสียงจิ้งหรีดมันร้องเงียบอะไรขนาดนี้
เฮ้ย
ตอนไออาร์ตเปิดล้อเขาเยอะล้อเขาช่ำสามดาวมาตัวดิ
เออสามดาวปะ
สองค่ะ
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยลิซ่าลิซ่า
นี่ไง
เออเออเตรียมเต้นแล้ว
นี่ไง สองดาวค่ะ หนึ่งดาวค่ะ ดูแต่ดาวอย่างเดียว หนึ่งดาวค่ะ หลังๆนี้ตอนแรกก็เปิดหวือหวานะแต่หลังๆเน้นเน้นลุ้นลุ้นโชคลุ้นลาภลุ้น
ลุ้นแบบสี่ดาวแล้วอันเนี้ย
เออไม่เอาอะไรละ
แต่อยากเห็นแบบบล็อกหนึ่งสี่ดาวสองใบอะไรเงี้ย
ซองที่สามครับ
อันนั้นน่าจะเป็นอะไร
หรือสี่ไม่รู้
เออ
โอ้โหยังสองดาวอยู่อันนี้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
สัตว์ประหลาด
เออเออเป็นมอนไฟ
สัตว์ประหลาดธาตุไฟเลยจ้ะน่ากลัวเหลือเกิน
คิดซะว่าเป็นมอนไฟ
นี่ดาบที่แม่งโคตรเท่เลย การ์ดสามดาวมันมีจริงไหมเนี่ยในบล็อกเนี้ย
มีดี
หนึ่ง
เฮ้ยมึงได้ดับดีลุกด้วยนะน่ะ
เออ เออไปดิ หนึ่งดาวโอ้โห
<laughs> แล้วเป็นมอนด้วยนะกูเหลือจะเชื่อเลย
นี่สามดาวใบแรกกูมาแล้ว
เฮ้ยไหน
ธาตุน้ำแข็ง เศร้าชิบหาย ไหนวิวิอันนี้สวยจังเลยอ่ะ
กูเหลือจะเชื่อจริงๆ
เป็นสองดาวนะแต่แบบ
เออการ์ดมันสวยว่ะ
เป็นฉากสวยมาก
พวกที่เป็นฉากๆแม่งสวยหมดเลยนะ
ใช่อันนี้เบ่งได้ลดน้ำได้น้ำแล้วเบ่งพลัง อ่านี่โทเค็นนะจ๊ะนี่คุณดาบตู้ดิเลก ปึ้งโอ้โห หนึ่งดาวท้วน
หนึ่งดาวอีกแล้วสู่โค้ด
อืมอันนี้สองดาว อือด
อ่าเวทโมนาเวทโมูนา เออเงียบกิ๊บเออเงียบกิ๊บ
ไม่มีแล้ว โหเงียบจริงว่ะอาร์ต
กูตอนแรกก็เงียบเงียบ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยไม่ใช่เหรอมึงจะรีบไปถอดใจไปไหน
เออมันเพิ่งเริ่มมันเพิ่งเริ่ม
โหมันก็ท้อแท้ไม่ไม่มั่งไม่ได้หรือไงผมรู้สึกได้ถึงความพิเศษ
โหหนึ่งดาวเลย
โอ้ เฮ้ยอาร์ตสามดาวมาอีกใบแล้ว
เฮ้ยไหน
ธาตุดินธาตุดิน
เออมึงได้แต่สามดาวธาตุนะ
เออ ตัวละครไม่มีเลย เศร้าชิป
มึงสองใบแล้วนะที่เป็นธาตุเนี่ย
ใช่ โอ้ คุณพระ อยากได้สามดาวตัวละครโว้ย
เฮ้ยมึงหวังทีเดียวสี่ไงสามดาวอาจจะไม่ดีแต่สี่ดาวมึงมาแบบเคอฉิงเลย
มาแบบเจ็ดใบเลยบล็อกกูอะนี่
ก้อนแพ็กเหรอ
ไข่ดาว เฮ้ยนี่ไงพี่ตู้มาแล้วตู้ดิเลกมาแล้ว
นี่ไงพี่ตู้เออพี่ตู้กี่กี่ดาวสองดาว
สองดาว
เออได้อยู่สองดาวได้อยู่ได้ใช้ไง
เฮ้ยสองดาว หนึ่งดาว เราวัดกันที่ rarity อย่างเดียวนะคุณผู้ชม
เออเราเน้นเราเน้นสี่ดาวนะ
ฟึง
ได้เลยไหมกิฟ
หมายถึงว่าตอนนี้เราได้สามดาวแบบมาครึ่งทางแล้วอะ
เฮ้ยสองใบเองไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ไงบล็อกหนึ่งมันมีสามถึงมันมีสี่ห้าใบ
ไม่ บล็อกพวกเรามันห้าบล็อกพวกเรามันห้า
อ๋อโอเค
บล็อกพวกเรามันห้าเสมอ
กูได้แน่ มาแล้ว <laughs> ชาวบ้านเอมาแล้ว
ถ้าเปิดมาแล้วไม่เป็นชาวบ้านสามดาวอย่างนั้นกูจะตลก
มาแล้วไอ้ชายโอ้โห
โอ้นี่ไงน้อยติมเอาไปเลยเอาทุก
ฮิสึกายะโทชิโร่ เจ้าช่วยเอาชาวบ้านมาอีกแล้วโอ้โห กูเป็น
ดวงมึงอาจจะสมพงษ์กับชาวบ้านนะ
ซองซองเดียวกันด้วยนะ
กูเป็นคนที่ชาวบ้านรักโอ้โหมาพร้อมไข่
ไข่ดาว
นี่ไงอาหารอาหารชาวบ้าน
เลย กินไข่ไหมล่ะครับแม่งเศร้าชิบหาย
เออ
มึงได้ชาวบ้านอะไรเยอะแยะวะ
เยอะมาก เคหสถานบานปลาย
โอ้หนึ่งดาวโอ้
โอ้สับประหลาด
โอ้แล้วมันซ้ำด้วย
เฮ้ยอันนี้สองดาวไป เคหสถานบานปลายอีกแล้ว
แต่ได้แต่ได้สองแรงไง
กูเป็นอะไร ทำไมกูได้แต่แบบนี้
มึงอาจจะเป็นสายแบบเปิดตัวประกอบ
โอ้นี่มาอีกแล้วโน้ตเหล็กไหล
นี่ไงเออพี่โล้นพี่โล้น
โอ้ พระเจ้าช่วย
อ่ะโทเค็น
เหลืออีกประมาณแปดคุณ
ได้
เรามาเกินครึ่งทางมานิดหน่อยนี่ โอ้โห
โอ้พี่ตู้โอ้โห
พี่ตู้หนึ่งดาว
ตัวซ้ำด้วยเฮ้ยอันนี้สามอ่ะ
หูอันนี้สาม
เออเนี่ยเห็นไหมมึงใส่ เอ็น พี ซี
ไม่เออ
มึงใส่ เอ็น พี ซี กับธาตุอ่ะ
เล่นตัวละคร
เป๊ปซี่จะขวดไหมคะ
เอ็นพี ซี
เป๊ปซี่จะขวดไหมคะ โอ้โหเอา แม่งเอ้ย
ตลกอ่ะ
แล้วตัวเล่นตัวละครอะไรไม่มีเลยมีแต่ชาวบ้าน
เน้นเน้นยืนไงยืนแบบธรรมดาแต่ว่าเวลาใช้เวทปุ๊บเรา
ครับผม
impact
โอ
เพราะว่าการ์ดเราสวยเวลาใช้เวท
้ อ่ะนี่ชาวบ้านนี่คนแล้ว ไม่หมดหมดเมืองยังเนี่ยของกูเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยสามดาวสับประหลาดโอ้โห
ย
หน้าที่
กูบอกแล้ว
เอ็นพี ซี
มึงสาย เอ็น พี ซี
ไอ้เชื่อนี่คือหมดแล้วนะถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีสี่ดาวไม่มีแถมอะไรคือหมดแล้วนะคุณ
ถ้าไม่ได้แถม
มีสิทธิ์ได้ห้าใบครับมีสิทธิ์
แม่ง เอ็น พีซี
เออ
สับประหลาดโอ้โหตายตายกูจะบ้าตายพระเจ้าช่วย
ธาตุ
เอ้าชาวบ้านมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงเป็นไร
สองแลสองแล
มึงมึงสายแถมชาวบ้านอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรของมึง
สะสมไงสะสมไงมันจะได้มีคนละแลให้ครบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเหลือจะเชื่อเลย
โอ้ กูจะรั่ว ไม่รู้หมดแล้วมั้ง
มีโทเค็นไหมโทเค็นแบบสามดาวมีไหม
ไม่แต่แสดงว่าบล็อกนี้ไม่มีตัวละครเลยนะไม่มีตัวละครซึ่งตัวละครในเกมนี้แม่งมีมากมาย
อ๋อโอเค อ๋อมึงเหลือไปมอนสามดาวไง
เออ
เออ เอาละอ๋อแล้ว character ไม่มานี่เหงาเลย
อ่ะ นี่กูได้อาหารด้วยอาหารสองดาว
<laughs>
เออ เอ็น พี ซี อีกแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้ มือไม้อ่อนแรงเลยกู <laughs> พระเจ้าช่วย
ไอ้กูชอบว่ะกูชอบว่ะแม่งโคตรคอนเทนต์เลยเฉยตัวละครไม่เอา
ไม่เอา
ตัวละครสองดาวพอแล้วสวยแล้ว
ไอ้เฮียมีแต่บอท กูจะบ้าตายแล้วดิมาอีกแล้ว
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวได้นกสองอันอีก ได้เด็กเลี้ยงนกสองตัวอีก เฮ้ยคูโจสองดาววะ
เฮ้ย เวอร์ไม่ต้องปลอบใจกู ขอสำหรับกูขอสองสามดาวกูมันหมดไปแล้ว แต่ถ้าจะมีแถมนะกูอยากได้สี่ดาว เอ็น พี ซี อ่ะ <laughs> กูอยากไปสุด
สี่ดาวส่วนใหญ่จะเป็นตัวละคร
เออทีนี้มาเถอะ
เฮ้ยอันนี้มันป่องๆไว้มันป่องๆงอๆกูว่าได้
มาดูกัน
โหกันยูเฮ้ยแต่ไม่ออกมากูไม่ออกแล้วไอ้ก็ออกไปตัวเดียวมั้งตัวเดียวปะ
มีมีมีของมึงมีตัวเดียว นี่ทันนุกิพ่นไฟ
นี่นี่
เหมือนร้านหมาล่าไงไม่รู้อ่านี่ธาตุธาตุน้ำสองดาว
ไว้ข้างบนไว้
อ่ะโทเค็น จักราสีเอ้ยไม่ใช่โทเค็นอันนี้นี่โทเค็น
อ่านี่โทเค็นอ่าโทเค็นจะให้ใบสุดท้าย
สามซองสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมจ๋า เรามาลุ้นกันไปให้สุดทางกันดีกว่าไอ้หนุ่ม ไก่ย่างห้าดาวนี่
โอ้โหนี่ไงกันยูอ่านี่นี่อ่าไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเออต่อต่อกันต่อต่อกันนะ
เอ อ อ่าดาบ
ต่อต่อกันอ่ะ กูตลกอ่ะ
หนังสือ อ่านหนังสือให้มีความรู้ นี่
โทเค็น อันนี้ของคอนเลเพราะว่าตอนนี้ไม้น่าจะมีตัวเดียวกูได้ฮึบ
ปึ๊บ
อือหื
อือหื
อ
อ
หนิงกวง
อือหือวิกผม อือหือ เออนี่ไงนี่ไปมอนไปมอนมาละ
เออ
เออแต่ไปมอนออกน้อยว่ะ
ใช่
แม่งไอไอชาวบ้านชาวเมืองนี่มึงมาเยอะเหลือเกิน
ใช่ เนี่ยกูเลยหวังให้มึงได้ไปม่อนสามดาวเนี่ย
เจ้าช่วยซอ
จากสองสุดท้าย
ซอท้ายนะครับคุณผู้ชม วิธีเล่นว่ากันดูแค่แลดูอาร์ตอย่างเดียว มาฮะ
เฮ้ยอันนี้แม่ง
สองสุดท้ายสี่ดาว
นูนอย่างชัดเจน
เรียบร้อย
โอ้โหนูนเฮ้ย จีนกูไม่มี
ไอ้
เออบอกกูไม่มีจีน
นี
กูปลอบใจ่ให้มึงได้แค่นี้แหละ
นี่โหน่าจะสี่ไปเลยหนุ่ม อืมหมดแล้วปิ้ง
โทเค็น เรียบร้อย
ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่เรียกว่าสวยงามอล่ามตานะแล้วก็สองบล็อกที่ได้วันนี้นี่ก็ถือว่าเราก็ได้คอนเทนต์นะเพราะว่าเราได้ตัวสี่ดาวมาให้ดูชมกัน
ใช่ก็มีน้องชงหวินเมื่อกี้
นะครับ เออ
ชงหวินขี่พายุทะลุฟ้า นี่
ใช่
สี่ดาวมันสวยแบบนี้เลย
น่าเสียดายที่แบบเป็นตัวกือไปนิดนึงเพราะฉะนั้น
ใช่แล้วก็มีข้างหลังอย่างนี้
ก็ถ้าเกิดใครที่จะมาเปิดนะครับ Nut Card เขาก็มีจำหน่ายนะจ๊ะ
ใช่
ที่ชั้นห้า Mega Plaza นะครับผมถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบ Genshin ซึ่งผมว่าแฟน
อืม
Genshin Impact ในไทยเนี่ยมีเยอะนะฮะ
ครับ
แล้วใครที่เคยเล่นในเกมมาก็คงจะรู้ว่าการ์ดมันสนุกแค่ไหนกับ
อืม
การ์ดเจ็ดอัจฉริยะ
เกมกลเจ็ดอัจฉริยะ
เออปะทะก็อดซิลล่าอะไรสักอย่างหนึ่งชื่อการ์ด
จริงๆเขามีแข่งเคยมีแข่งด้วยนะมีทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ด้วยที่เป็นในเกมอ่ะ
จริงเหรอ
เออเออมันมีแข่งด้วยแล้วแม่งจริงจังแบบโคตรมัน ตีกันโคตรมัน
แส แสดงว่า mechanic การ์ดมันต้องดีมากๆนะ ถึงแม้จะเป็นภาษาจีนแต่ถ้าเกิดใครจำเท็กซ์ในเกมได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ยากที่จะเริ่มนะครับก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับ
ดี ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากลองชิมลางก็สักซองแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากลุ้นเหมือนพวกเรานะฮะอยากได้
เออ
เอ็น พี ซี สามดาว ก็ยกบล็อกไปเลยพันสองห้าสิบถูกกว่าเยอะถูกถูกกว่าหกร้อยกว่าบาทนะคุณ
เออมันถูกมันถูก ใช่ครับ